สวัสดีครับ ผมโค้ชวรายุทธนายหน้าดี .com
สวัสดีค่ะ โค้ชชุลีนายหน้าดี .com ค่ะ
วันนี้พวกเรามารับรางวัลแชมเปี้ยนคัพนะครับ ของปี 2024 ที่โมเว่นพิกที่เขาใหญ่นะครับ
ค่ะ ก็เป็นรางวัลสุดยอดผู้นำนะคะนายหน้าประกันภัยดีเด่นประจำปี 2567 ค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ รางวัลนี้พวกเราได้รับกันต่อเนื่องติดต่อกันเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านของเรานะคะ ที่ให้ความไว้วางใจให้เราดูแลประกันภัยและประกันชีวิตนะคะ
ครับปีนี้ทีมของเรานะครับ ทีมศรีกรุงวิกตอรี่มีนายหน้าติดรางวัลแชมเปี้ยนคัพ5ท่านนะครับ มารับรางวัลกัน 5 ท่านนะครับ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานของเราทั้งหมดทั่วประเทศนะคะ กว่า 15,000 รหัสค่ะ ที่ร่วมแรงร่วมใจทำให้ทีมเราเติบโตอย่างต่อเนื่องทุกๆปีค่ะ
ครับถ้าอยากจะได้รับโอกาสดีๆ แบบนี้นะครับ ก็สนใจมาสมัครเป็นสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ สังกัดทีมวิกตอรี่นะครับ ก็สามารถติดต่อผมโค้ชวรายุทธนายหน้าดี .com นะครับ ที่เบอร์โทร 0898290902 ครับ
หรือจะทักมาพูดคุยกับโค้ชชุลีได้ที่เบอร์ 092-272-6197 ค่ะ แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับทีมศรีกรุงวิกตอรี่นะคะ
ครับ หรืออยากจะรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าชมในเว็บไซต์นะครับนายหน้าดี .com นะครับ พวกเรายินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับ สวัสดี
หรือช่อง YouTube ด้วยค่ะ
ครับ
มีช่อง YouTube นายหน้าดี .com ค่ะ เรามีสาระดีๆ ด้านประกันภัยเสิร์ฟให้สำหรับคนที่อยากมีรายได้เสริม อยากทำอาชีพนายหน้าประกันภัยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ